ตัดภาพมาที่บ่อตกปลามันซัน เด็กคนนี้มีชื่อว่ามินซู แต่ขณะที่มินซูกำลังให้อาหารปลาอยู่นั้น ไอ้อ้วนที่ดูอยู่ก็ได้เข้าไปแกล้งมินซู แต่ทว่าชายแก่ที่เป็นคนงานก็ได้ห้ามไอ้อ้วนเอาไว้ แต่ไอ้อ้วนก็ไม่สนใจ เขาจึงได้ถีบมินซูตกน้ำไปทันที ชายแก่ที่สงสารมินซู จึงได้ช่วยเขาขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับเช็ดตัวให้กับเขา ตัดภาพมาที่โรงพักเมื่อตำรวจสองนายนั่งกินผัดไทยอยู่นั้น เจ้าหน้าที่คิมก็เห็นข่าวว่าพ่อที่ตามหาลูกไปทั่วประเทศได้เกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ซึ่งเจ้าหน้าที่คิมก็สังเกตเห็นรูปเด็กที่หายตัวไปว่าหน้าเหมือนกับเด็กที่อยู่ในบ่อตกปลามันซัน ซึ่งจ่าฮงไม่ได้เป็นตำรวจอย่างเดียว เขายังมีกิจการในบ่อตกปลามันซันอีกด้วย จ่าฮงจึงบอกให้เจ้าหน้าที่คิมอยู่เงียบๆไม่ต้องไปสนใจเรื่องเด็ก แต่เมื่อทั้งสองคนขับรถลาดตระเวน เจ้าหน้าที่คิมก็มองเห็นเด็กคนนั้นพอดี เขาจึงได้ลงไปดูเด็กที่มีชื่อว่ามินซู แต่พวกคนงานก็บอกกับตำรวจว่าไม่ใช่เด็กคนที่อยู่ในรูปแน่ ซึ่งรูปก็ผ่านมาหกปีแล้ว หน้าตาก็อาจเปลี่ยนแปลงไป รูปในใบปลิว จึงไม่สามารถเอามาใช้ยืนยันตัวตนได้ แต่เมื่อตำรวจถามมินซูว่าชื่อยุนซูหรือเปล่า ไอ้อ้วนก็บอกว่าน้องหูไม่ค่อยดี เพราะสามเดือนที่แล้วคังตีหัวของเขาแรงมาก หูของเด็กก็มีน้ำหนองไหลออกมา แล้วเด็กก็หูหนวกทันที เจ้าหน้าที่คิมจึงได้วาดเส้นผมเพิ่ม เพื่อให้ดูง่ายขึ้นว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า และเขาก็เห็นรอยแผลที่ด้านหลังเหมือนกับเด็กที่หายตัวไป แต่เจ้าหน้าที่คิมก็สงสัยว่าหน้าเหมือนกันมาก แต่แม่ของจ่าฮงก็บอกว่ามินซูเป็นลูกของนางคิม เธอทิ้งเด็กไว้กับเราเมื่อสามปีที่แล้ว ส่วนชายคนนี้เขาเป็นพ่อของจ่าฮง มีชื่อว่าคัง เป็นคนตีหัวมินซู เด็กถึงได้หูหนวก ส่วนจ่าฮงเขาก็เป็นลูกของคัง ส่วนผู้หญิงเสื้อสีชมพู เธอเป็นแม่ไม้และเด็กเสื้อสีขาว เขามีชื่อว่าจีโฮ เขาเป็นลูกของแม่ไม้ แต่เจ้าหน้าที่คิมก็ยังสงสัย เขาจึงได้ขอมาดูหน้าเด็กอีกครั้ง แต่จ่าฮงก็บอกให้พอแค่นี้ แล้วก็โยนใบปลิวทิ้งไป จากนั้นจ่าฮงก็ได้ยื่นเงินจำนวนหนึ่งเพื่อให้เจ้าหน้าที่คิมหุบปากและห้ามยุ่งกับเรื่องนี้อีกเด็ดขาด สุดท้ายเจ้าหน้าที่คิมก็รับเงินและหยุดการตามหาตัวเด็ก อยากดูหนังเต็มเรื่องต้องที่นี่เท่านั้น ดูบอลดูหนัง ดอทคอม.